ครับผมอีพ่อบ่ตั๋วแท้เนาะครับชุดนี้งามสุดในตลาดเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
บ่ตั๋วเนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้คันบอกว่าบ่ให้พอตั๋วพอก็สิบ่ตั๋วถามหยังก็สิตอบตามคำจริงหั่นละ
เปิดเปิดไว้หลายบันไดอีพ่อนี่
อันนี้พ่อนี่เปิดไว้แสนหนึ่งหมื่น
แสนหนึ่งหมื่นนะพ่อนะ
เออตัวเดียวเด้อ
ครับผม
แม่น
ทีมงานพอเสงนะครับสุดยอดแล้วอีพ่อเฮา
ครับ ตั้งแต่ว่าตัวน้อยนี่โอ้ยลำบากลำบนหลาย
อืม
ซื้อมาซอยเขาซื้อๆดอกเขาเอาควายมาเลี้ยงเอาลูก
อืม
บัดนี้เห็นควายขึ้นเป็นราคา
เออ
ลูกออกน้อยๆกับพันเอาแม่มันขึ้นเจ้าของเขานั่น
เอาแสนหนึ่งนี่ได้สองตัววะนี่
บอตัวนี้ตั้งหากที่เว้าประวัติให้ฟังเนี่ย
เอาว่าแม่น <laughs> ตัวนี้เท่าไหร่
คือตัวนี้เขาเอาแม่มันขึ้นไปรู้ตวนผู้ขาย
กับ
เออเพราะอันเพราะว่าที่บอกความจริงก็บอกโลดอก
กับ
พอเลยซอยเขาซื้อไว้ว่ามันเป็นตัวดี
กับ
พอซื้อไว้งี้เจ็ดสองร้อย
อ๋อยี่เจ็ดสองร้อยบาทสิขายได้ป่ะนี่
เออ ว่าที่ขายสามหมื่นสองพันสองร้อยนี่แหละจะว่าที่ได้หรือบ่
<laughs> ครับผมแต่ตัวนี้แสนหนึ่งนะพ่อ
แต่ว่าตอนนี้แสนหนึ่งหมื่น
ครับผม
ต่อถ้าใดลงให้ตอนนั้น
ครับ
เออ
มันทองไปยี่พ่อนี่
อันนี้ท้องแล้วเพิ่นว่าร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์บุญละให้ตัวท้องเอา
อืม อืม บ่คือมือนั่นตัว
ครับ
ท้องพ่อได้ไว้พ่อบัดนี้
อันนี้พอจำซื้อมันบ่ได้เพราะว่าอันพอเอาไว้ อันเฮียนใบนั่นน่ะแต่
มีมีใบอยู่นะครับ
เออแต่ว่ากันตกลงกันกับเสียวใบมาให้แต่ว่าที่ตัวท้องเดี๋ยวนี้ก็ได้
ครับผม
แมน
ตัวตัวนี้แสนตัวนี้สาม
เออตัวนี้ใบว่าสามสิบสอง
ครับผมตัวนี้แสน
ซื้อมาหยิบเจ็ดสองร้อยก็ยังว่า
<laughs> สุดยอดนะครับทีมพอเสียงมือนี้
อืม
มือนี้บ่ตัวอีหลีงามสุดในสนาม
เพราะ ครับครับเพราะตัวครับ
เออมองมองบ่ตัวนี่งามสุดในสนามเนาะพอเสียงเนาะ
ครับเพราะว่าควายงามแล้วบ่จำเป็นต้องตัว
<laughs> ผมขอเบอร์นะพ่อบัดนี้
ครับศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดบ่
เทวดาสนามครับ
ครับผม
ครับ
เบ้าไม่ติ๊กตอก
ครับ
ติ๊กตอกหรือติงตอง
ติงตอง
ติ๊กตอก
โอติ๊กตอกครับ
<laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับพอได้หยอกได้หัวทีมงานพอเสียงนะครับเปิดราคากล้วยเบาๆทางแฟนเพจในห้อยสี่แปด Buffaloes Thailand เท่านะครับเอาสวยๆสวยสุดในสนามเลยนะครับ ในห้อยสี่แปดการันตีเลยว่ากล้วยโคมนี่สวยสุดในสนามโคกสีทองหลางเลยนะครับเพราะว่ามีอยู่โคมเดียว แนมไปเบิดแล้วนะครับ <laughs> ขอบคุณทีมงานพอเสียงหลายๆนะครับเอากล้วยงามๆมาฝากลูกหลานทาง buffaloes Thailand แฟนเพจในห้อยสี่แปดเท่านะครับ